ครับมื้อนี้จะมารีวิวถนนอ่าช่วงแยกเขาหินซ้อนล่าสุดนะล่าสุดว่าการสร้างสะพานข้ามแยกเนี่ยไปถึงไหนแล้ว ตอนนี้ผมขับรถมาจากสระแก้วที่กำลังจะมุ่งหน้าไปกรุงเทพนั่นแหละ ไปทางกรุงเทพนะครับนี่แยกนี่จริงๆแล้วถ้าเลี้ยวขวาก็ไปกบินทร์เลี้ยวซ้ายก็คือเข้าแปดริ้วฉะเชิงเทรากรุงเทพชลบุรีระยองอ่าขอแซงก่อนนะครับท่าน <laughs> แล้วก็อัดคลิปไว้ตอนเช้าๆนะแล้วก็เอามาพากย์ให้เบิ่งว่าเนี่ยบรรยากาศคือยังสร้างอยู่นะครับยังสร้างอยู่บ่ทันได้เสร็จบ่ทันได้เสร็จนี่สะพานโอ้ถ้าเสร็จนี่แบบอลังการมากๆเลยเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแต่โดนแล้วบ่รู้ว่างบประมาณสร้างนี่จักล้านหรือว่าฮอดตอนใดถึงจะเสร็จนี่เข้ามาร่วมกับถนนหมายเลขสามศูนย์สี่นี่สามศูนย์สี่ถนนเส้นนี้เนี่ยรถบรรทุกจะหลายมากๆหลายแฮงนะครับเพราะว่าถนนสายนี้นะครับจะเป็นถนนที่มุ่งหน้าไปแหลมฉบังอ่ามุ่งหน้าไปชลบุรีพู้นละรถบรรทุกสินค้าก็เลยหลายนี่แล้วถนนนี่โอ้โหแบบเป็นหลุมเป็นบ่อมากๆเลยแต่ก็ยังว่าล่ะอยู่ในช่วงขยายและซ่อมแซมอาจจะบ่เป็นซ่อมแซมล่ะขยายเลยแหละขยายแล้วก็เฮ็ดใหม่หมดเลยนี่ก็เป็นงานใหญ่เลยก็ปีนี้ปีนี้ถ้าเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์เกิดขึ้นนะต้องบอกว่าถ้ามีเทศกาลสงกรานต์แล้วพี่น้องกลับบ้านเพราะว่าเส้นนี้โคตรติดติดนะครับรถติดนะครับเพราะว่ายังเส้นยังสร้างบ่ทันได้เสร็จเพราะว่านี่เบิ่งคือช่วงระยะเวลาจากนี้ไปฮอดสงกรานต์นะหรืออาจจะปีสิ้นปีเนี่ยผมว่ายังบ่ทันได้เสร็จนะเพราะเขาเฮ็ดแบบใหญ่โตมโหฬารมากๆนะนี่เป็นการขยายตรงนี้เมื่อก่อนนี่มันก็เป็นถนนน้อยๆมันก็บ่น้อยนะตรงนี้บ่น้อยนะบ่ถือว่าน้อยนะใหญ่เพียงแต่ว่าตอนนี้เพิ่นจะเฮ็ดถนนข้ามแยกตรงแยกเขาหินซ้อนตรงที่ผ่านมาว่างหั้นนะครับเพราะว่ารถบรรทุกหลายนี่นะท่านผู้ชมถ้ามักคลิปลักษณะนี้คลิปแบบนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดคอมเมนต์เข้ามาได้นะว่าอยากให้ผมไปอัดคลิปลักษณะเนี้ยอยู่ในถนนสายใดของประเทศไทยไปหมดถ้าถ้ามีโอกาสผมไปหมดนะครับผมเพราะช่วงนี้ผมเดินทางบ่อยนะครับอ่าเดินทางบ่อยนี่ผมอัดมาผมเอามานั่งเว้านั่งคุยกับท่านผู้ชมทีหลังนี่เป็นรถเทรลเลอร์อิหยังคือแบบ <laughs> ใส่ตู้เทรลเลอร์อ๋อเป็นรถตู้เทรลเลอร์น้อยมั้งนี่นี่ครับอยู่ในถนนอ่าเขาหินซ้อนนะครับโอ้บ่น้อยเด้อนี่รถ <laughs> รถใหญ่อยู่แต่ว่าเพิ่นใส่ตู้น้อยอืมนี่ครับขยายเสร็จนี่ตู้นี่มันจะบ่แม่นแปดเลนสิบสองเลนพู้นบ่นี่โอ้ใหญ่แรงใหญ่แรงมาเบิ่งว่าผมเนี่ยไปไปกรุงเทพเนี่ยเส้นกรุงเทพนี่มันเพิ่นเฮ็ดฮอดใดแล้ว อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆแหละ จะอาจมีหลายคลิป สองคลิป สามคลิป สี่คลิป ก็ถือว่ามันต้องอัปเดตนะ เพราะว่าถนนสายเนี้ยผมผ่านยามใดมันบ่คือเก่าจักเที่ย <laughs> มันบ่คือเก่าจักเที่ย อันเห็นฝั่งขวาบ่ครับ คือว่าบ่รู้ว่าตรงนั้นจะเฮ็ดเป็นเกาะกลางหรือว่าจะเฮ็ดเป็นถนนเพิ่มบ่แน่ใจ คลิปนี้อาจจะบ่รู้ แต่รอถ้าเบิ่งคลิปต่อไปฉะนั้นแล้วกดติดตามนะครับ บอกให้ท่านผู้ชมกดติดตามนะว่า อ่า จะได้เห็น เราต้องเบี่ยงกลับไปพู้นเหรอ อ๋อใช่ เนี่ย ส่วนด้านซ้ายนี่น่าจะเป็นถนนอีก อุ๊ย เกาะกลางก็ยังเต็ม <laughs> เต็มไปด้วยป่าหญ้าเลย นี่มาฮอดนี่ก็เบี่ยงอีก เบี่ยงออกไปริมสุดนะครับ ปกตินี่ถ้าถนนบ่ทันได้สร้างเมื่อก่อนนี่อยู่ขวาสุดพู้นนะ ขวาสุดอยู่ใจกลางเลยนี่มาสร้างมา เอ้า เป็น เป็นซีเมนต์หมดเลยนะ เป็นคอนกรีต อ๋อ ตรงกลางนั่นก็ปูใหม่ ปกติเป็นยางมะตอย นี่แล่นลัดป่าลัดดงมาแล้ว เอาจั่งใดนี่รถคันนี้ จะเอาจั่งใดนี่ แซงบ่ บ่ได้ แซงบ่ให้ บ่ให้แซงก็บ่แซง <laughs> นี่คือเขตอำเภอพนมสารคามแม่นบ่เขาหินซ้อนนี่ จังหวัด อ่า อิหยัง ฉะเชิงเทราบ่ หรืออิหยัง เอ้า <laughs> เอาไปแล้ว <laughs> ผู้ใดรู้คอมเมนต์มานี่อยู่ในเขตจังหวัดหยังนี่ เขาหินซ้อน ตรงไป ตรงไป เจ้าก็บ่หลบให้ข้อยแซงก่อนน้อ เออ นี่ครับ ถนนใหญ่มากเลย บ่รู้ว่าต้นไม้อยู่ซ้าย อยู่ขวามือนี่ เขา เขาจะตัดออกบ่ ถ้าสร้างเสร็จ ใหญ่มากมากนะ บอกเลยว่าใหญ่มากมาก แล้วเป็นคอนกรีตหมดเลย เป็นคอนกรีตหมดเลย บ่แม่นยางมะตอย อืม เห็นบ่ ตรงกลางน่ะ ด้านขวายัง ยังกำลังสร้างอยู่ ปกติเดิม เดิมทีก็คือก่อนหน้านี้นะ เราไป ไปกรุงเทพเราต้อง เออ หลบให้ผมแหน่จักหน่อย ไอ้ เบี่ยงขวานะครับ แต่บัดทีนี้มันเบี่ยงบ่ได้เดะบาดนี้ เราต้องขี่ตรงไปทางชลบุรีแล้วไปกลับรถมา จั่งจะไป ช กรุงเทพได้ เบี่ยงขวาไปกรุงเทพได้ เพราะว่าเพิ่นปิดถนน เพิ่นเฮ็ดถนนใหม่นะ บ่รู้ บ่รู้ว่าตรงสะพานตรงเนี้ย ข้างหน้าเนี่ย มันยังจะเป็นสะพานคือเก่าบ่ หรือจะสร้างสะพานใหม่ หรือจะเฮ็ดเป็นแยกไฟแดงบ่แน่ใจ เห็นบ่ ตรง ปกติต้องลอดใต้สะพานด้านขวานั่นไปเนาะ ไปกรุงเทพ ตอนนี้ต้องตรงไปก่อน อ่า ช่วงอัดคลิปเนี่ยก็เดือนกุมภาพันธ์ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่แล้วครับท่านผู้ชม ต้อง ต้อง ต้องตรงไปทางนี่แหละ เบี่ยงไปทางสัตหีบไปชลบุรีระยองนี่ เออ ให้ผมแซงเถาะ ปึ๊บปึ๊บ อ๋อ มันเป็นถนนต่างระดับเห็นบ่ พู้น ไปขวาบ่ได้ เราก็ต้องตรงไปกลับรถก่อน นะมักคลิปแบบนี้ก็กดติดตามได้นะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้ เป็นประโยชน์แบบใดก็พิจารณาเบิ่งเอานะครับ ก็ได้เห็นการจราจรของบ้านเมืองแต่ละมื้อ เพราะผมอัดคลิปนี่ ในแต่ละวันในแต่ละเดือนในแต่ละปีมันบ่คือกัน เฮ็ดให้เห็น อ่า เฮ็ดให้เห็น เฮ็ดให้เห็น ง่ายง่องเลยนี่ ต้องไปกลับรถอะท่านผู้ชม เอา กะประมาณนี้ ถ้าจะไปกรุงเทพผมก็ต้องไปกลับรถอีก อีกประมาณกิโลสองกิโลพู้นล่ะ สำหรับผู้ใดที่มาจากกบินทร์ มาจากระยอง เอ้ย มาจากสระแก้ว มาจากบุรีรัมย์ ลงเขาช่องตะโกมามุ่งหน้าจะไปกรุงเทพ มาฮอดแยกเขาหินซ้อนตรงที่ว่าจะเลี่ยงไป อ่า สัตหีบชลบุรีนี่ มาต้องกลับรถแล่นตรงมาก่อนนะ มาต้องกลับรถก่อนนะครับ อ่า สามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะท่านผู้ชม สุขสำบายดี อยู่ดี อยู่ดีมีแฮง โอ้ย ลิ้นพันกัน สวัสดีครับ